ໃຊ້ເຂົ້າເດ້ຫະ.
ໄດ້ເຂົ້າ ໄດ້ເຂົ້າອາຍ ຈົກ
ຈົກ ເຂົ້າກໍຈົກໃສ່ນຳນະ. ເອົາກິນ ກິນ ນີ້ເອົາໄປພຸ້ນນຳເຂົ້າຫະ.
ນີ້ ນີ້
ເຂົ້າມາ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບມາບັດນີ້ກະຫຍັງບັດນີ້ ຄືມ້າງອອກເບິດລະບັດນີ້.
ມ້າງສວນ
ມ້າງສວນຊິ
ໂດຍ ມາອ້ອມໃໝ່
ມ້າງຊິອ້ອມໃໝ່. ແມ່ຕູ້ລາວບໍ່ຮ້າຍບໍ່ ມ້າງສວນລາວນີ້?
ບໍ່ ລາວບໍ່ຮ້າຍດອກ
ລາວບໍ່ຮ້າຍ.
ໂດຍ ເອົາໄວ້ແຕ່ຕົງນີ້ກໍໄດ້
ເອົາໄວ້ແຕ່ໝ່ອງນີ້ເນາະ ເພາະວ່າໝ່ອງນີ້ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ
ເດ້ຕົ້ນຫົວໄຂ່ລາວເດ້ຊະ.
ເອົາໄວ້ນີ້ແຫຼະ ງົວບໍ່ກິນເນາະ.
ງົວບໍ່ກິນບໍ່?
ບໍ່ມີງົວກໍຈະໄປລ້ຽງໝົດເລີຍ.
ມ້າງອອກເບິດລະບັດນີ້ ກະແປນແລ້ວບັດນີ້.
ໂດຍ
ມ້າງໃຫ້ສະອາດຕາເນາະ. ເກັບໄວ້ດີໆເດີ ຂອງລາວ ລາວໃຫ້ແຫຼະ ຂອງລາວ.
ຈູດແລ້ວເນາະ.
ຈູດບໍ່ນີ້ນະ? ໂດຍ ເຮົາຄືບໍ່ເອົາໄວ້ຂັງແນວອື່ນ ໄວ້ຂັງແນວອື່ນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງໄປຕັດເອົາໃໝ່.
ຫຼາຍຢູ່ບໍ່ໄມ້ທາງນີ້?
ໂດຍ ພຸ້ນແຫຼະ ຂຶ້ນປ່າຂຶ້ນດົງພຸ້ນແຫຼະ ໄປຕັດ. ບັດນີ້ຈູດ ຈູດແລ້ວ.
ເອົາ ສຳບາຍດີເດີ ໂດຍ ທາງສາວຄຳເພິ່ນເນາະ ເຂົ້າມາຕໍ່ຈາກຄລິບທີ່ແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ວ່າຊິເຂົ້າມາຫາທາງສາວຄຳເພິ່ນ ບ່າວໄລໄປຫາທາງນ້ອງນາງນ້ອງບົງເພິ່ນກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍແວະໄປພຸ້ນກ່ອນ ກະຕໍ່ຈາກຄລິບນັ້ນກະມາຫາທາງສາວຄຳເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ ກິນແລ້ວແຕ່ເຊົ້າ.
ເຂົ້າທ່ຽງຫັ້ນໃດ. ອີຫຍັງບາດນີ້ ຕຳຕາເດີ ບາດບໍ່?
ຈັກແຫຼະ.
ໂອ້ ຄົມເດ້ໄມ້ນີ້ ລະວັງເດ້.
ຈັກເນາະ ນີ້ກໍໄດ້.
ກິນ ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງຕິ?
ໂດຍ ເຂົ້າທ່ຽງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນ ກິນແລ້ວເຂົ້າເຊົ້າ.
ຂ້ອຍແຕ່ເຂົ້າເຊົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ກິນລະ?
ຍັງ
ຍັງ.
ພໍດີແລ້ວນີ້ ໄປກິນນຳກັນນີ້ ຊື້ປີ້ງໄກ່ມານີ້.
ກິນເລີຍບໍ່?
ກິນເລີຍລະ ໄປ ຫິວເລີຍ. ໂອ້ ທັງສອງສາວ ບອກທັງສອງສາວເພິ່ນມາກິນເຂົ້ານຳຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເດີ ປະຕູນເດີ ກິນເຂົ້າເດີ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ຊື້ປີ້ງໄກ່ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປີ້ງໄກ່ຫຼືຈະປີ້ງອີ່ຫຍັງລະ. <laughs> ปิ้งไก่สมพักพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย
กระโดดเขาสิเปื้อน
โตเปื้อนบ่ มาพี่เด้อมากินอยู่พี่ ฮะไผก้อยกระปอมมาฮะ
เอาก่อย
เจ้าก้อยกระปอมบ่
เอาก้อยให้อายดันเด้ แต่บ่มีใครกินเลย
สบายดีเด้อเนาะโดย บ้านยังมื้อนี่ งงบัดนี้ การพหัสบ่ บ่ได้ไปเฮียนบ่
เฮียน
เฮียนเลิกแล้วเนาะ โอ้ทาง เมียประตูเพิ่นพี่น้องสบายดีล่ะ <laughs> ไปใช้นะ มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
มานี่
มาพี่ โอ้ยสิไปใช้เดี๋ยวนี้ ใช้ประตูได้ค่ะ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน อายุซ้ำกันบ่กับเจ้านี่ ไผ เป็นเอื้อยไผเป็นน้อง
เราเป็นเอื้อย
เราเป็นเอื้อย เจ้าจักปีเจ้า
16 ปีนี้
16 ปีนี้เจ้า
ตัวนี้15
15
คือบ่รุ่นค่อยเรานะ ซ้ำกันเฮา
มันคือแดด
เนาะ
7 ปีที่
17บ่
ใส่ปิ้งไก่ให้
15 16 16 17นี่แหละเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย กับข้าวแกะ หน่อย กินข้าวนำกันก่อนจังไป
ตัวนี้เคยกิน
แชทกับไผเด้นี่ อีหยังอะนะ อีหยังอันนี้นะ
เด็กเข้าเขาตำมันต้องใส่ยัง
ข้าว
คนก็บ่
อีหยังคือ งองอดในแงดอยู่
เด้แจวอายแล้วมีละ มันเข้าไปเอา
เอาอีก
แดดอันนี้เนาะ
โดย
กินข้าวก็ตากแดดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ <laughs> เนาะ
ป้าบาดมือค่ะ
กินข้าวแล้วบ่เจ้าน่ะ
ยัง
ยังเฮ้ยกินน้ำกันนี่เด้อ
โดย ต้มผักไปเอาอีกถ้วยค่ะ
แชทกับไผเด้นี่
บ่มี
ฮะ บ่แม่นนอกใจะประตูบ่
ใจประตู
บ่ได้นอกใจประตูบ่
ยันถือปืนใหญ่บ่
เรามีปืนใหญ่บ่
บ่เห็นว่าปืนเราเป็นนี่เป็น
ยอกเฮาเลยเพราะว่ายันเมียจะหายเด้อ
โอ้ไอ้เพิ่นหยอกเจ้าหั่นบ่
แม่นนั่นน่ะ
เจ้าให้บ่คันว่าเราหยอกชาวนี่ บ่ให้
หายยัง สาวบ่มักบ่ดอก
<laughs> จักปิ้งนี่อะไรปิ้งหัวกับปิ้งตีน
ปิ้งหัวกับปิ้งตีนเอาไปเมื่อไหร่
กินได้อยู่บ่
ได้
ข่อยเป็นมักสไตล์นี่ข่อยนะ
โดย เอาน้ำล้างมือ
เอาจะกินข้าวแล้ววะล่ะ
เขามาตรงเรียนนี่เขากิน เรียนปีใหม่
เรียนปีใหม่อยู่โรงเรียน
เล่นปีใหม่ ไปเด่นคือเสียงโอ้เสียงผู้ว่าว <laughs> โอ้ยเข่าไหม้ข่อยเบิดแล้วนี่ โอ้ยเนาะ เข่าไหม้ข่อยเบิดแล้วนี่ ระวังเด้อ
นี่มีผู้บ่าวเนาะเขาเห็น
แม่นบ่
อย่าเว้า
นี่คือเจ้าเนาะ
จูดแล้วเบิดแล้วบ่ให้นะ จูดใหม่เบิดแล้วบ่ให้นะ
โดย
ยังบ่ได้เข้าไปหาทางประตูเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กินไหม
ยิ้ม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 อยู่พี่น้อง
จำกัดไปในราชวิทยาลัย
บาทนี่ <laughs> อิหยังอะนะเอาหยังมานะ น้ำล้างมือมึงแน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยบริการดีขนาดเนาะ <laughs> บริการดีขนาดน้ำล้างมือกัน ยกย่อมาให้เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ ชามแตกเนาะ
โดย
กินบ่เบิดบ่บัดนี้ ใช้มานะแม่กินข้าวฮะ นี่บ่นี่บ่ ไป
ยังบ่ทันกินข้าวแต่เช้า
กินกินนี่กินกินนี่เอากินกิน กินอยู่นี่มา มากินน้ำกันนี่มาเอาข้าวข้าวละ น้องดูดิข้าวกินข้าวกิน ทางน้องนางน้องบงเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs>
นี่ยะมาพี่นะ
พุ่นพุ่นยับขึ้นไปเทิงน้ำยับขึ้นไปเทิงน้ำเอาขึ้นขึ้นขึ้นกินกิน โอ้เนาะ ข่อยก็ชื่อแต่ปิ้งไก่มาพี่น้องบ่าวบุญบ้านป่ากับบ่าวตูนลุงหนวด หน่อยมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อโอ้ลุงหนวดไปพุ่นบ่ เนาะ ลุงหนวดหัวเด้อ
แสดงว่าเรามีหนวด
แม่นเรามีหนวดเด้ก็ได้เอิ้นลุงหนวด เป็นชื่อซ่องของเพิ่นเนาะ ชื่อซ่องของลุงหนวดเอากินกิน
มาแล้วแม่
เอาเข้าเข้า ลงมือลงมือใส่ ใช้เข่าได้ค่ะ
ได้เขา
ได้เข่าอายให้เขาทำ
จก
เข่าก็
จกใช่น้ำนะ เอากินกิน นี่เอาไปพูดน้ำเข่าฮะ
นี่
เออ เข่ามา ไอ้น้อง มามา
นางอ้อยเข้ามาเลย
น้องอ้อยน้องอ้อยกินข้าวมา
กินแม่
กินนั่นแหละนี่ตั้งกล้องก่อนค่อยกัน
น้ำกันเลยยัง
หน่อย เข้าเข้าเจ้าบ่เป็นกินบ่ไก่นี่
ยำบ่ได้บ่
ยำบ่ได้บ่
ใจแควออกมา
เพิ่นรัดฟันเนาะกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเนาะโดย เอาข้าวเข้า
อย่าไปนะดูดิ
กินกิน
ไปมา
เออ
ให้นั่งเลยค่ะ
ให้น้องเพิ่นข้าวนี่ก็ได้มา มา
เอายากันเด้อ
เด้น่ะ
ไป
เอานี่เอา กินกิน ไหนๆบัดนี้นั่งกอดเอิกอยู่บัดนี้ บ่กินบ่ เออ อายบ่ อายหยังเนี่ยเนาะเออ มีแต่หมู่เจ้าเบิดนี่ยังอายอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็อายบ่เอากินกิน
กินข้าวคืออาย
เนาะ อายแต่ บ่อิ่มเลย
ไปใส่ก็อิ่มแล้ว
แม่น
ข้าวผัดอาย
โอ้คักกะดีบ้านนี่เนาะม่วนดีพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ
ดี ไปดูชัดจริง
อ่ะกินกิน เมนู
เจ้าก็บอกเขามานั่งเลย
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะเนาะ ข้าวเช้าเอ้ย
ข้าวเช้า
จักชื่อยังค่ะกะ
เอาไว้ดู
จักความชื่อ
เนี่ยเลยปีใหม่นะ ก็ห้ามเลงห้ามเป็นมัดหักอะไรจะไป เดี๋ยวอาจจะไปเลย
นี่นี่นี่เจ้าฮะ นี่
จะกินบ่ได้
ยำง่ายได้ตับ
แม่น
ปิ้งตับยำง่ายพี่น้อง
มาไม่อายนะ
เพิ่นมาบ่ มากินข้าว
มามา หิวข้าวแล้ววะยังไม่ได้กินข้าวเช้า
กินน้ำ
มามาบ่บุญ
มากินข้าว
กินนะกินใจมา
จะเคยกินบ่
มาเด้อ
ยัง
จะก็ขอกระบุ
กินลองเบิ่ง
ข้าวดำ
ข้าวดำ
แม่นเขาตำ
เขาดำ
ตำใส่งา
เลย
เช็ด
ตำใส่งา
แม่นแม่น
โดย
<laughs> ขอดำ
แซ่บเลย มันออกหวานๆหน่อยนึง
จะเคยกินบ่
เฮ้ย
ข้อยยังบ่เคย
เนาะ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องส้มผัก
สมพัก
จะไปซื้อหยังข้อยก็ <laughs> ทางนอกเวลายังบ่ได้กินข้าวเช้า
อิ่มแล้วเฮาอิ่มนะ
ข้าวเช้าได้ข้อยกัน
กินในหลายโลด
ป้าลึงเหลือเลยกับประตูไปเลย
ฮ้อนวะ
มีแต่ตีนนี่เนาะ
มีแต่ตีน
โอ้เสื้อตีนวะ
เนาะ
เนาะ
โอ้
แต่ไม่ตีนเนี่ย
กินตีนนี่แหละ นะผู้รัดพันนี่ยำบ่ได้แล้วนี่ อมเมาไว้
แทนเอาอมเอา
เนี่ยปิ้งตับ
ฟันปลอมบ่
พันปลอม
ฟันแท้หรือฟันปลอม
บอก
ปลอม
แฟชั่น450,000
แฟชั่น แม่นบ่
แม่น
ดับแท้มันแพงเนาะ
ตัดฟัน ของแท้กันเดือนหนึ่งไปเปลี่ยน5-6 แสน
กำหนดจักปี
อ๋อเพื่อสิเข้ากัน
ดับพันหนึ่งเวลาเขาออกนอน
ประมาณ 5-6 หมื่นใช่ไหม
ดับต้องดับตลอดดับแคลมันเหี่ย
กลัวบ่
<laughs>
แสนปลาย
แสน อ๋อ
บ่ได้จบ
อย่าเลยค่อย
โอ้ยที่ดับเนี่ยเนาะที่ได้ก็อย่าบ่แขวเฮา
เอามันใช้เวลา5-6 ปีพู้นใดบางคน
แม่น เป็นแสนพุ่นนะขนาดของแท้เพื่อเอาสิเข้ารูปเข้าร่างเนาะ
เครื่องแกงเขาก็บ่ให้กิน
นัดมาก็ลำบากตัวเองอีก เพื่อ
ก็ยังดับพันกินข้าว
กินข้าว กินข้าวเพื่อกินข้าวกับค่ำทำนี่ เอาข้าว เอาข้าวไหม <laughs> แต่ว่าอันนี้ได้เยอะนี่
แม่น
ก็ลำบากอยู่ป่ะเวลาหย่ำกัน
บ่
มันลำบากเนาะ
สบาย
สบาย
จะอ่อยนะ
กินข้าว
คุณบรรลุเป็นเจาะอะไรนะ
ลุงยังก็
แม่นมื้อนี้สิเดินทางกลับบ้านป้าเด้อมื้อนี้เด้อ
มาปลา
โดยโดย
หน่อย
โดย
<laughs> พุ่นละพ้อกันวันที่14 15พุ่นละ
โดย
สิขึ้นมาใหม่
โดย
อืม
ประมาณนั้นคันบ่กลัว
อืม
<laughs> เมื่อ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะปีใหม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย อืม
ผูกแขนให้พ่อให้แม่ก่อน
โดย
โดย
แต่ว่าทางบ่ได้นี่แม่เสียแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่พ่อ้เนาะ
โอ
โดย
โดย
เมื่อหาพ่อก่อน
นั่นแหละ สงกรานต์อิหยังกะ
สงกรานต์ เมื่อผูกแขนให้เพิ่นก่อน
อาก็มีครอบครัวแล้ว
มีนะ
อืมปานนั้นเลยก็
หึ อืม
บ่ได้ลง หาเมียเป็นสิเข้าเรือนนะ
โดย <laughs> อยู่ให้โนกันบ่มีอาย
กินฮอตแล้วเนาะ
อยู่สวรรค์บ่
เมียอยู่โรงเรียน
โอ้โรงเรียนนะ
หน่อย
แม้จะเฮาไปเฮ็ดเวียกอาย
เอาเลย เอาจีนมา
เมียอ้ายก็เป็นคนชนเผ่าคือกัน
เพิ่นเขาแบบใดก็
กับชนเผ่าหยัง
น้ำปลาบรูป่ะบรูน้ำปลา
อ้ายก็บ่ฮู้ไปอยู่หั่น
เพิ่นเว้าภาษาแบบใด
หลายปีแล้วจะเว้าหยังบ่ได้เลย
อ๋อแล้วเว้าภาษาหยังซะบ่แม่นภาษาชนเผ่าบ่
แม่นภาษาคือกัน
อ๋อ
คล้ายๆกันอยู่
มันต่างสำเนียงบ่
เขาแบบนั้นหั้นนะเขาเว้าแบบมันคือมังกรแล้วเขาเว้าภาษาเขา
แม่นๆ
ภาษาเขากินข้าวเขาแปลว่าแนวใด
ก็ จาโดยบ่
นี่ใจเราคือกัน
แต่มันต่างแบบแล้วเนาะต่าง
มันต่างสำเนียงเด้
บางคำบางคำมันก็ต่างเลย
มันเป็นบางคำ
กับสำเนียงมันก็ต่างกัน มันคล้าย
ก้อยน่ะ
อยู่กันปีบ่เป็น
เบะ แม่น คัน เวลาเพิ่นเว้านี่ฮู้อยู่เป็นบางคำแต่ว่าแบบว่า
อยากเว้าออกบ่ได้บ่
คันเฮาเว้าอะนะเว้าบ่ได้ฮะ
<laughs> โดย
เว้านำเพิ่นบ่ได้
บ่ว่าสิบ่สอนกันเลยบ่
โอ้แบบว่าบ่ได้อยู่คือแนวนี้แหละไป
อายไปอยู่ตลอด
ตลอดนะ
มีแต่ไปเฮ็ดเวียกนะ
แม่น
เฮาบ่
สอนก็ มันจักสิสอนไป <laughs> หยังหั้นนะ
ปลากินข้าวหัวเต็มหนึ่ง
ก็นี่ข้าวนี่
อ้าวก็ หลายคนเด้มันก็หมด
ก็ พอฮู้อยู่แต่ว่าเฮาเว้านำเพิ่นบ่ได้แบบว่าเฮากระดกลิ้นบ่ได้นะ
เวลาเพิ่นเว้าแล้วเข้าใจหน่อย
โดย
แม่นเวลาเพิ่นแม่นเวลาเพิ่นเว้าน่ะเข้าใจ
แบบว่าเฮาอยากเว้าเนาะมันเข้าใจ
แต่ว่าแบบว่าเว้าหลายหลุดๆเลยก็บ่ฮู้คือกันเด้
แม่น
งงคือกัน
เป็นบางคำเนาะ
แม่นเป็นบางคำ บ่ได้
คือซุมเฮาแหละเว้าลาวคือกัน
เพราะชุมน้องนี่ยังว่าเว้าลาวโอ้ชัดเจนดีนะ เว้าลาวค่อยคันไปบอกว่าบ่แม่นคนอยู่ชนเผ่านี่เพิ่นก็เชื่อนะ
อืม
คนอยู่แบบว่า สวรรค์เชโนนี่ก็เพิ่นก็เชื่อนะ สำเนียงได้เนาะ สำเนียงบ่คือคนชนเผ่า
<laughs> เป็น แต่ว่าเวลาเขาเอิ้นจักมากยังบ่ฮู้เลยเนาะบางทีบางคำบางข่าวบ่ฮู้แหละ จักมากยังเพิ่นเอิ้นนะว่า
เวลาเว้ากับลูกกับเมียก็เฮาข่อยบ่ได้เว้าเพิ่นก็บ่ได้เว้าเป็นภาษาเด้มีแต่เว้าภาษาลาวใส่กัน
เออแม่นเนาะ ก็แม่นแหละแบบว่าอายเป็นคนลาวแล้วเราก็ต้องได้เว้าคนลาวใส่
แม่น แม่น
จะเลยบุดาก็บ่ฮู้
เว้าก็เว้าเฮาบ่เข้าใจนะ
แม่น หมูด่าพัดบ่ฮู้เลยเว้าภาษาเลย
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็คันด่าก็สิฮู้อยู่
แม่
ก็พอฮู้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้เบิด นิดๆหน่อยๆ
เล็กน้อยฮู้เนาะ แล้ว ไปได้บ่
ไปเอาอีกปะ น้ำกินนะครับ
น้ำอยู่ในรถ เดี๋ยวไปเอา อิ่มแล้วบ่
คอยแหน
เบิ่งพี่น้องเอ้ย คอยกัดคอยแหนอยู่นี่นัดฟันมาเนาะ
ยำบ่ได้ ดูดีไปแล้ว
สาววันเบิร์นก็มาบัดนี้ ม่วนเลยเด้บัดนี้เนาะ ฮ้อนแดดแหมเปรี้ยงๆกับพังพี่ เอาเถอะเนาะ ขอตัวกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ถนัดปานใด เอาเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วบ่
กินอิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้อิ่มแล้วบ่ล่ะ
โดยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนาะมีแต่บาดเก็บเลยบัดนี้ เรียบร้อย บ่เบิดครับ กินบ่ได้ <laughs> อาหารบ่แซ่บบ่
แซ่บขอบใจเด้อ
โอ้ย
ซื้อมาฝาก
โอเคเนาะพี่น้อง สี่สาวเลย บ่แม่นเนาะสามสาว <laughs> ลืม สามสาว มีคู่แล้วผู้หนึง
จกเห็ดหยังป่าเออกินแล้วก็จกปากจกหยัง
เอาโอเคซะเนาะทางมาได้ก็จะได้ขอจบคลิปลงไปเพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อไป สบายดีเด้อเนาะโดย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
กลับบ้านปะได้บัดนี้เด้อ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย ไปพี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวไลก็จะได้ขอจบคลิปลงไม่เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชม ทางช่องบ่าวไลพาลุยเนาะพี่น้องมื้อนี้ทางบ่าวไลก็จะได้เดินทาง กลับบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อหาครอบหาครัวก่อนพี่น้องเอ้ย มาลนนะพี่น้องเอ้ยเงิน เบิดแล้วเป่าแปรแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคซะเนาะพี่น้องพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเด้อเนาะไปพี่น้อง